สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่รักในการปลูกต้นไม้นะครับ คลิปนี้นะครับมาอัปเดตสวนลุงต้อนนะครับสวนทิพย์ขวัญนะครับ ต้นทุเรียนนะครับที่ปลูกในสวนยางพารานะครับตอนนี้ก็ได้ครบกำหนดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้คุณลุงต้อนเนี่ยนะครับพาเดินชมสวนนะครับ คุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่คุณลุงต้อนนะครับสวน ของคุณลุงต้อนเองตอนนี้ ไม่มีต้นยางแล้ว
ครับตัดเสร็จหมดแล้วครับ
ตัดเสร็จหมดแล้ว
ครับ
นะครับนี่ครับ ไปคุณลุงพาเดินชมหน่อยครับ
ครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ คุณลุง
มัน2 ปีครึ่งครับ2 ปีประมาณ6 เดือน
2 ปี 6 เดือน
ครับ
นะครับ
เพราะว่าตะกี้มันต้นยางนะมันทับมันเนี่ยมันระบบขึ้นเท่าไหร่
ครับนี่ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่ ชมคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะเห็นต้นยางนะครับบริเวณนี้นะครับตอนนี้คือไม่มีแล้วนะครับ
มันได้ยอดต้นไม้
ก็ท้องฟ้าอาจจะมืดนิดนึงนะครับพายุเข้านะครับหลายวันแล้วนะครับไม่โดนฝนเลยนะครับไม่โดนแดดเลย นะครับ อันนี้ต้น2 ปี 6 เดือนนะครับก็สูงประมาณสัก3 เมตร นะครับประมาณ3 เมตร ก็โดนแดดนะครับยอดกำลังออกนะครับไปดูยอดกันดูต้น งามๆอันนี้คุณลุงตัดคนเดียวไหมครับนี่
ตัด เพื่อเดี๋ยวตัดกับแม่บ้านครับ พากันเฮ็ด
มีบางท่านสอบถามมานะครับว่า ปลูกในสวนยางเนี่ยนะครับเราต้องดูแลอย่างไรครับคุณลุงบอก
ก็ธรรมดาคือปลูกต้นไม้ทั่วไปนะครับ
ปลูกต้นไม้ทั่วไป
ครับมันก็บ่ได้ดูแลหยังเพราะว่ามันเฮาบ่ได้ใส่แสแลมบ่ได้ใส่พี่เลี้ยงครับ
อ๋อครับคือปกติคือคนสงสัยว่าปลูกในต้นยางเนี่ยนะครับ
เพราะว่า
มันมีแต่ร่มเนี่ยต้นไม้จะโตไหม
โตครับ
โตใช่ไหมครับ
โตครับแต่ต้นยางนี่โตแต่ป่าไม้ธรรมชาติบ่โต
อ๋อแต่ถ้า
เพราะว่า ในป่ายางนี่มันแปลกคือต้นยางมันรักษาต้นไม้พืชตัวอื่นอยู่นำกันได้หมด
ครับ
คือต้นหญ้าต้นนั้นจะบ่ตายเขาอยู่ในป่ายาง
อ๋อถ้าเป็นเดินไปด้วยครับถ้าเป็นต้นไม้ธรรมชาติเนี่ยคือเราปลูกต้นไม้อย่างอื่นไว้ข้างล่างเนี่ยคือเขาจะไม่โต
บ่โตครับ
แต่ถ้าเป็นป่ายางพาราเนี่ย
โต
โต
ครับโตปลูกหยังก็โต
ครับนี่ นะครับนี่ดู
เพราะว่ามันอากาศมันโปร่งอยู่
ต้นนี้ครับสวยๆนี่ครับนี่ ใบกำลังแตกนะครับ
ไปหาคุณบ่
นะครับไปดูต้นสวยๆกัน
ครับ
โอ้โหนี่ครับ ตอนนี้ก็ปลูกมา2 ปี 6 เดือนก็ได้เวลาที่คุณลุงตัด ต้นยางพาราออกแล้วนะครับ ไม่ได้เก็บไว้สักต้นเลยนะครับนี่ ระยะห่างก็เว้นช่องนะครับของต้น ยางพาราออกนะครับนี่ครับต่อยางพารา นี่ครับดู นะครับ2 ปี 6 เดือนโอ้โหคุณลุงเดิน ไปอยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้ได้ใส่ปุ๋ยอะไรครับนี่
ใส่ปุ๋ยอันของ ยาหลาครับ
อ๋อใส่ปุ๋ย
เริ่มใส่ยาหลาสูตรอัน
ของยะลา
2577
2577
ครับผสมกับอินทรีย์
ครับ
พวก ปุ๋ยอินทรีย์ผสม ใส่ อินทรีย์2 3ใส่อินทรีย์3เคมี1
ใส่อินทรีย์3เคมี 1ต่อถ้วย
ต่อถ้วย ถ้วยของ
อ๋ออันนี้ผสมกันแบบส่วนต่อส่วนนะครับ
ครับยังได้ถ้าใส่แต่เคมีเลยจะต้นจะใบจะแห้มไหม
นี่ครับดูใบครับ ช่วงนี้กำลังแตกยอดนะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ก็คุณลุงนี่ใส่เว้นนานไหมครับ
ก็ ทุก15วันแต่ใส่ทีละกำมือ2กำมือ
อ๋อทุก 15 วัน
เฮาคนผสมแต่งแล้วเฮาก็มาใส่
คือใส่ไม่เยอะแต่ใส่บ่อย
ครับใส่บ่อย
นะครับทุก15 วัน นี่ครับ2 ปี 6 เดือนนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวคุณลุงยืนผมขออนุญาตคุณลุงยืนตรงนี้นี่ผมจะถอยให้ดูนะครับว่ามันโตขนาดไหนต้นนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คุณลุงก็สูงประมาณ 1.60 มนะครับ 1.60 มกว่านะครับดูครับดูต้น นี่ครับ นะครับแดดอาจจะครึ้มนิดนึงนะครับ อันนี้2 ปี 6 เดือนนะครับหลังจากที่ ตัดต้นยางพาราออกนะครับเพิ่งตัดออกเสร็จ
2 ปีครับตัดอยู่นี่
ตัดไปเรื่อยๆนะครับ
ตัดไปเรื่อยๆ ค่อยๆตัดไปตัดไป
แล้ว เกี่ยวกับโรคของใบเนี่ยมีอันไหนที่ คุณลุงหนักใจมั้งครับ
ส่วนมากก็เชื้อรากับโบยานครับอยู่ตรงนี้แต่มันจะเป็นพวกเพลี้ยไฟพวกอัน
เพี้ยไฟ
เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นพวกนี้สิเวลาฝนลงแล้วแมงไหมมันเยอะ
ครับ เพี้ยไฟนี่มันเราสังเกตอาการยังไงครับ
ใบมันยอดมันสิตันครับยอดเหลืองแล้วก็ใบสิตัด
อ๋อยอดตันแบบไหนครับลุงอธิบาย
ยอดคือยอดมันอยากตายนะ ยอดมันปงแล้วมันสิใบแห้งใบตาย
อ๋อใบแห้ง
ใบแห้งเหลืองเข้าไปเลย
คือมันยอดไม่พุ่งออกมานะครับเหมือนกับยอดจะออกมาแต่ว่า
ครับ ออกมาแล้วมัน
มันจะสุดแล้วก็แห้ง
สิมากัดมันจะแห้งเหลืองไปเลย
แห้งเหลือง
ทุเรียนมันสำคัญตัวนี้คือเป็น
แล้วก็ อ๋อ
ที่ต้นน้อยๆคนปลูกก็สิเป็นตัวจุดนี้แหละ
ครับเขาเรียกว่าเพี้ยไฟ
ครับเพลี้ยไฟ
แล้วเราใช้ยาอะไรครับ
ยาในตลาดเนี่ยล่ะก็มีอยู่ที่อันนั้นแต่จื้อซื้อยาบ่ได้
อ๋อเอาเป็นว่าชนิดของเพี้ยไฟ
ครับอันนี้ของเพลี้ยไฟเขาก็เบิ่งทาง
นะครับท่านผู้ชมก็
YouTube ทางถามทาง YouTube ทางนั้น
ลองหาดูนะครับ
ก็จะมี
กลุ่มสามัญที่เป็น เพี้ยไฟนะครับ
เพราะว่า ในส่วนอย่างที่เราถามหาแล้วเขาสิมันสิบอกขึ้นมาเลยว่าเป็นยาตัวใดตัวใด
ครับ
ก็ส่งทางอินเทอร์เน็ต เขาส่งมาให้
นี่ครับปลูกง่ายนะครับ ทุกวันนี้คุณลุงถือว่าเรียนรู้แล้วก็ประสบผลสำเร็จอีกท่านหนึ่งนะครับ นี่ครับเนี่ยเห็นไหม จับลำต้นดูดิครับนน2 ปี
ต้นใหญ่แล้ว
6 เดือน2 ปี 6 เดือนแล้วไม่ใช่ปลูกแบบธรรมชาตินะครับปลูกในสวนยางพารานะครับ ปลูกในป่ายางนะครับนี่ หน่อกิ่งก้านนะครับอันนี้ ก็ยังไม่ได้ตัดออกนะครับ ยังไม่ได้แต่งใช่ไหมครับช่วงนี้
ย่างครับ แต่แต่งนิดเดียว แต่ก็
นี่ฮะ
มาทันถึงขั้นแต่งอันนั้น
อันนี้เป็นแปลงใหม่นะครับแปลงของคุณลุงแปลงที่2นะครับที่ปลูกโซนนี้ประมาณ200กว่าต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่เนี่ย อายุ6 ปี 6 ปีกว่านะครับก็จะอยู่ข้างล่างโน้นนะครับ อีกประมาณ100ต้นนะครับตอนนั้นก็ โตได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้ผลผลิตไม่พอที่จะจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ เพราะว่าพายุเข้าลูกหล่นนะครับ เดี๋ยวผมรบกวนคุณลุงแค่นี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณลุงครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะ เดินชมรอบๆก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่ารบกวนคุณลุงคุณลุงกำลังทำงานอยู่นะครับตอนนี้กำลังตัดไม้อยู่กำลังเก็บไม้ นะครับส่วนผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินชมรอบๆนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ดูกันยาวๆไปนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ก็พอดี ขับรถผ่านนะครับคุณลุงกำลังเก็บไม้อยู่ นะครับบอกว่าตัดต้นยางพาราทิ้งหมดแล้วนะครับ ก็เลย เข้ามาถ่ายนะครับ นี่ครับ ดูครับดูยอดนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยทุก15วันนะครับคุณลุงบอกนะครับ แต่ว่าต้นอายุ2 ปี 6 เดือนเนี่ยใส่ ไม่เยอะนะครับต้นละ 2-3 กรัมแค่นั้นเองนะครับใส่ห่างๆบริเวณ รอบโคนต้นนะครับ นี่ครับ ก็อีกสัก ระยะหนึ่งนะครับก็จะได้ทำการตัดยอดนะครับช่วงนี้คุณลุงเพิ่ง เอา ต้นยางพาราออกนะครับนี่สวยงามมากนะครับ ระยะห่างนี่น่าจะ8 เมตรนะครับระยะห่างระหว่างต้นเนี่ย8 เมตรนะครับแต่ถ้าเป็นระหว่าง ร่องเนี่ยนะครับก็จะห่างนิดนึงน่าจะ10 เมตร นะครับประมาณ10 เมตรได้นะครับ2ร่องยางนะครับ ร่องยางก็6 เมตรประมาณ12 เมตรนะครับ ร่องยางจะห่างกัน6 เมตรนะครับคุณลุงก็จะ ปลูก ระยะห่างกันประมาณสัก12 เมตรนะครับ8 คูณ 12นี่ก็ถือว่าเป็นระยะพอดีนะครับ นี่ฮะสวยงามมาก นะครับ ก็เลยมาถ่ายอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับพายุเข้ามา4วันต่อเนื่องกันแล้วนะครับ ท้องฟ้าปิดฝนตกทั้งวันนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับก็เลย ไม่ได้ทำคลิปนะครับแล้วก็ ถ้าฝนตกหนักๆนะครับระบบอินเทอร์เน็ตก็มีปัญหานะครับสัญญาณไม่แรงนะครับ ก็เลยอัพคลิปไม่ได้นะครับ ทำอะไรก็ไม่ได้ครับก็เลย ได้แต่พักผ่อนอย่างเดียวนะครับช่วงวันหยุดยาวนะครับก็ เจอพายุเข้าพอดีนะครับ ท่านใดที่คิดจะปลูกทุเรียนนะครับยัง ไม่มีพื้นที่นะครับก็ปลูกในสวนยางพาราได้นะครับโดยที่ เราไม่ต้องตัดต้นยางพาราออกนะครับเราใช้ตัว ต้นยางพาราเนี่ยเป็นร่มเงาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อย ตัดออกนะครับหลังจากที่2ปีถึง3ปีนะครับพอต้น ทุเรียนโต นะครับ พอที่จะรอดแล้วมั่นใจแล้วนะครับโตขนาดนี้นะครับนี่ครับนี่อันนี้สูงประมาณ4เมตร5เมตรนี่ครับ แต่ละต้นนี่ครับนี่ รอดแล้วก็ทำการตัดออกนะครับ ภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็นี่ครับท้องฟ้าเนี่ยยัง บางทีก็มีฝนปล่อยๆมานะครับเป็นระยะนะครับ นี่ฮะ ยังไงท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็ฝากท่านกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิด มีเวลานะครับผมก็จะพยายามไปอัปเดตสวนต่างๆนะครับ ให้ดูสวนต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบนะครับแล้วก็ นำมาประยุกต์ใช้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ